สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยวมื้อนี้ก็พามาไหว้พระธาตุพนมอีกแล้วค่ะ ในงานนมัสการองค์พระธาตุพนมค่ะ มื้อนี้ก็คนหลายคือเก่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเวียนเทียนกันค่ะมื้อนี้
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส เย
จาโลกา วิภาเย สหัมมเน อันตัง จาริอัน เทวรัง อายาจานา สันเต ทัสสะ
ทั้งสี่แห่งนี้ถือว่าเป็นวรเจดีย์ รวมทั้ง วรฐานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงใช้สอยที่นี้เรียกว่าวรเจดีย์ เจดีย์ประเภทที่สามเราเรียกว่าธรรมเจดีย์ ธรรมเจดีย์คืออะไร ธรรมเจดีย์ก็คือเจดีย์ที่บรรจุพระธรรม บรรจุพระธรรมหรือพระธรรมในเจดีย์แห่งนั้น อันได้แก่คัมภีร์อาจารย์จารึกคำสอนของพระพุทธเจ้า แสดงหลักธรรมต่างๆที่สำคัญเช่นอริยสัจสี่
บรรยากาศรอบๆพระธาตุพนมค่ะพี่น้อง
มรรคมีองค์แปดหรือปฏิจจสมุปบาทเป็นต้น ให้พวกเราดำเนินชีวิตด้วยคนมีปัญญา อย่าดำเนินชีวิตด้วยคนขาดสติปัญญา ถ้าขาดสติปัญญาหรือมีความประมาทในชีวิตเนี่ย ถือว่าเป็นชีวิตที่ล้มเหลว เป็นชีวิตที่เป็นหมัน นั้นการดำเนินชีวิตด้วยปัญญาทำอย่างไร เราประการที่หนึ่ง ประการที่สองนั้น ก็คือ พระกันคือหูยาน ทำไมเขาปั้นพระพุทธรูปให้หูยาน เพราะว่าการที่เรามีหูยานนั้น ต้องเป็นคนไม่เชื่อง่ายต้องเป็นคนหูหนัก ปัจจุบัน เรามีโซเชียล บางครั้งบางคนก็ไม่ได้พิจารณาอะไร อยากด่ากันก็ด่ากัน อยากแสดงความคิดเห็นที่เป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคลก็พูดออกไป กลายเป็นสิ่งที่เกิดโทษในทางวาจาหรือว่าจีโทษในชีวิตของตนได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรับฟังใครสักคนหนึ่ง ว่าดีหรือไม่ดีควรทำหรือไม่ควรทำหรือตัดสินใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราต้องฟังหูไว้หูอย่างที่โบราณท่านพูดฟังหูไว้หู แล้วใช้สติพิจารณา อย่าเชื่อ เพราะคนอื่นเขาฟังตามกันมา อย่าเชื่อเพราะมีในตำรา แต่จงเชื่อเพราะตนได้พิจารณาด้วยสติปัญญาด้วยตนเองแล้ว พึงเชื่อ เพราะนั้นพระกัญญาณหรือพระหูคือหรือหูที่ยานนั้น ทรง สอนให้เราใช้สติปัญญาพิจารณาไม่เชื่อง่าย แม้แต่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองมีในตำรานี่ หากเราไม่ได้พิจารณาดีๆก็อย่าพึงเชื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้น คือการให้อามิสสิ่งของ นะแก่พระสงฆ์องค์เณรให้ข้าวน้ำโภชนาหารถวายสิ่งของต่างๆเป็นปัจจัยสี่แก่พระสงฆ์เณรองค์เณร เรียกว่าอามิสทาน ประการที่สองธรรมทาน คือการให้ ธรรมให้ธรรมะ ให้ธรรมะคือให้ข้อคิดสะกิดใจในเรื่องของการดำเนินชีวิตที่ดี เนี่ย เราบอก สิ่งดำเนินชีวิตที่ดีบอกทางธรรมแก่ผู้อื่นอย่างนี้เรียกว่าธรรมทาน การให้ธรรมเป็นทานนั้นถือว่าชนะการให้ทั้งปวง ทำไมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าธรรมทานนั้นประเสริฐสุด เพราะธรรมทานนี้แหละ ทำให้คนได้บรรลุธรรมได้ ทำให้คน ได้บรรลุความสิ้นกิเลสได้ เพราะการให้ธรรมะนั่นเอง นั้นทานจึงมีอยู่สองประการดังที่กล่าวแล้ว ผู้ใดให้ทานผู้นั้นจะชำระจิตใจของตนให้สะอาด ปราศจากความถี่เหนียว ปราศจากความถี่เหนียว มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาล
หลวงปู่กับมาเด้อ คนมาจากสวรรค์ผู้ใดมาจากสวรรค์มาหาหลวงปู่เด้อหรือว่าอยากได้น้ำดื่มมีน้ำดื่มบริการฟรีทางด้านนี้หยิบได้เลยเด้อคุณพ่อคุณแม่นะ คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาน้ำดื่มเย็นๆชนิดเย็นก็มีชนิดไม่เย็นก็มีอยู่ทางนี้เนี่ย หยิบได้เลยนะเจ๊
วันมาฆะจะทำมากจะทำน้อย หากใจศีลน้อมถวายใจประสงค์ บุญจะช่วยให้
คนจะงามงามด้วยใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวานคนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสมทานใช่บ้านตูวันนี้เรา มาถึงมาพระราชการถึงบุญทอดยอดแก้วในพระกราบพระบาทองค์พระธาตุพนม สุดท้ายปลายบุญจริงๆแล้วล่ะคุณพ่อคุณแม่คนเขาว่าห้องเขาว่าอยู่ไหน งานนมัสการองค์พระธาตุ
คุณผู้ชายก็มี กระเป๋าเป้สะพายหลังใบใหญ่เนี่ยนะคะหยิบได้ขยายใหญ่ได้ค่ะเก็บเล็กได้หลายแบบ ราคา350 บาท 150 บาทที่เราขายเพียง190